Plus Comment ครับ วันนี้ผมมีข่าวจากสื่อดังของเวียดนามนะครับ ทางสื่อดังของเวียดนามได้พาดหัวข้อข่าวสดุดีทีมชาติไทย หลังจากการแข่งขันนัดชิงรายการเอเชียนคัพเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม คู่ชิงระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีน หลังการแข่งขันจบ สื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามได้โพสต์ข้อความโดยพาดหัวข่าวไว้ว่า เอาชนะจีน ไทยคว้าแชมป์วอลเลย์บอลเอเชียในรอบ 10 ปี ด้วยความกล้าหาญและประสบการณ์ ที่แสดงให้เห็นในเวลาที่เหมาะสม ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้กลายเป็นแชมป์วอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์เอเชียหลังจากผ่านไปเพียงหนึ่งทศวรรษเท่านั้น รอบชิงในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย2ครั้งหลังของจีนและไทย ไม่สามารถคว้าเหรียญทองมาได้ ทำให้สาวๆทั้งสองทีมนั้นมีความมุ่งมั่นอย่างที่สุด ที่จะกอบกู้ความรุ่งโรจน์ในอดีตกลับคืนมา ทีมสาวจีนรวบรวมดาวรุ่งที่มีศักยภาพมากมาย แต่เมื่อตกอยู่ภายใต้แรงกดดัน ของนัดชิงชนะเลิศ รวมไปถึงผู้ชมชาวไทย ทีมของโค้ชชัยปิน เข้าสู่เกมค่อนข้างยาก และทำผิดพลาดมากมาย ขณะที่ไทยแสดงความมั่นคงในทุกด้าน แต่จีนก็กลับมาได้ในช่วงสุดท้ายของเกม แต่ก็ช้าเกินไป ไม่สามารถช่วยพลิกสถานการณ์ได้ และต้องยอมรับความพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทยไปในเซตแรก 21-25 เข้าสู่เซตที่ 2 ไทยยังคงครองความแข็งแกร่งต่อไป และทุกคนก็คิดว่าไทยจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน เมื่อนำจีนไปถึง 4 เซตพอยต์ จีนก็ผงาดขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งได้ 5 แต้มต่อกัน แม้ว่าจีนจะตื้อๆไป แต่ก็กลับมาได้อย่างน่าประทับใจ สมกับเป็นทีมอันดับ 5 ของโลก ด้วยชัยชนะ 27-25 จีนและไทยยังคงสร้างผลงานไล่ล่าสกอร์ได้อย่างดราม่าหนักในเซตที่ 3 ในขณะที่จีนยังยุ่งยากสาวไทยที่มีประสบการณ์เหนือกว่าและมีความสม่ำเสมอมากขึ้น ในด้านผลงานทีมไทยเป็นฝ่ายบุกทะลวงจึงชนะไปได้ 25-19 ความยากที่แท้จริงมาถึงไทยในเซตที่ 4 เมื่อจีนมีความสามารถในการป้องกันที่ยอดเยี่ยม ทำให้สถานการณ์ทำคะแนนของเจ้าบ้าน รวมถึงแผนการประสานงานการโจมตีของไทย อันหลากหลาย แต่ไม่สามารถเอาชนะแนวร่วมที่ยืนหยัดป้องกันอย่างหนาแน่น ในฝั่งจีนได้ ทีมโค้ชไฉปินก็ได้เซตไป 25-20 และเข้าถึงเซตที่ 5 เซตสุดท้าย ด้วยคุณภาพที่เหนือกว่า จีนใกล้จะคว้าแชมป์ได้ เมื่อพวกเขาเป็นผู้นำเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามการขาดประสบการณ์ของเด็กสาวชาวจีนแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนในช่วงเวลาชี้ขาด พวกเขาทำผิดพลาดโดยไม่จำเป็นหลายครั้ง จากนั้นก็ทำให้คู่ต่อสู้อย่างทีมชาติไทย ได้รับชัยชนะไปด้วยคะแนน 16-14 จากการตบไม่ข้ามตาข่าย ทำให้ไทยเอาชนะจีนด้วยสกอร์ 3-2 21-25 27-25 25-19 20-25 และ 16-14 ไทยคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียเป็นสมัยที่ 3 พวกเขาใกล้การคว้าแชมป์ได้มากที่สุดในปี 2017 และ 2019 แต่ก็แพ้ญี่ปุ่นในนัดชิงชนะเลิศ นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่คู่ควรอย่างยิ่งของสาวไทยที่โชว์ลีลาได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดการแข่งขัน ปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ไทยและจีนจะมีการแข่งขันสำคัญอีก 2 รายการในเดือนกันยายน ได้แก่ รอบคัดเลือกโอลิมปิกและเอเชียนเกม ถือเป็น2สนามที่ถือว่าน่าดึงดูดและน่าชมยิ่งกว่าเดิม ครับผมนี่เป็นบทความนะครับจากสื่อดังของเวียดนามนะครับที่ได้กล่าวชมสดุดีทีมชาติไทยเอาไว้ แล้วเราลองมาฟังคอมเมนต์บางส่วนของชาวเวียดนามครับหลังจากเห็นโพสต์นี้กันครับผม คอมเมนต์ท่านแรกจากคุณอันดาโน กุญแจสำคัญในนัดนี้คือการจ่ายบอล2ของพรพันธ์ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับจากคุณตวนโดน เวียดนามจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมจากคนไทยในทุกๆด้าน คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ แน่นอนว่าพวกเขาสมควรได้รับมัน คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ยินดีด้วยสาวไทยคนสวย คอมเมนต์ท่านต่อไปครับจากคุณกวกอันเหงียน บอลแรกของไทยยอดเยี่ยม บอลสองก็ดีบุกก็ดีป้องกันก็สูสีกับคู่ต่อสู้ ถือว่าสุดยอดมากยินดีด้วย คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ จากคุณทางเลตาย สู้ได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขอแสดงความยินดีกับคู่ต่อสู้ของคุณด้วย คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ จากคุณหัวงู จิตวิญญาณของการแข่งขันกับผู้เล่นประเทศเจ้าบ้านก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ไทยแลนด์เช่นกันสมควรแล้วกับชัยชนะ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ จากคุณใต้บุญเทียน พี่สาวของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของฉัน เราสองพี่น้องแข่งขันห้ำหั่นกันในหมู่บ้านของเรา ดูเหมือนเราจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน แต่ถึงแม้ว่าพี่สาวจะออกไปเล่นในสนามของทวีปหรือของโลก แต่ก็ยังเล่นได้สูสี ยอดเยี่ยมจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ จากคุณเงียนจุงเทพ นับเป็นครั้งที่ 3 ภายหลังปี 2552 และ 2556 ที่ประเทศไทยได้แชมป์วอลเลย์บอลเอเชีย คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ จากคุณบ่าวตรง ไทยก็แค่ได้แชมป์กับทีมที่ 2 ถ้าเป็นทีมแรกของจีน ไทยจะได้ไม่เกิน 15 คะแนนทั้ง 3 เซต แล้วก็มีคุณทวีนะครับที่เป็นคนไทยเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ คู่สุดท้ายระหว่างประเทศไทย ทีมที่ 1 พบจีนทีมที่ 1 ได้แก่ VNL 2022 ผลการแข่งขันประเทศไทยชนะ 3-2 เซต คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ฉันหวังว่าเวียดนามจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และมาอยู่อันดับต้นๆของทวีป เช่นกันในเร็วๆนี้ ยินดีกับอันดับ 4 ทีมเวียดนามด้วย คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ เชื่อนักวอลเลย์บอลเวียดนามและชาวเวียดนาม ฉันเชื่อว่าคุณจะพัฒนาวอลเลย์บอลอย่างแน่นอน แต่รัฐบาลต้องเพิ่มงบประมาณให้กับวอลเลย์บอลเวียดนามหน่อยนะ คอมเมนต์ท่านสุดท้ายครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์เมื่อสักครู่ว่า เพิ่มงบประมาณบวกกับให้ความสำคัญกับการฝึกอบรมเยาวชนมากขึ้นในประเทศ ก่อตั้งทีมจากยูต่างๆ และไปแข่งขันกันในทัวร์นาเมนต์นานาชาติให้มากขึ้น ครับผมนี่ก็เป็นคำสดุดีแล้วก็ชื่นชมนะครับจากเพจเวียดนาม แล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามบางส่วนนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ